ช็อกโลก เปิดชื่อคนทรยศแอบให้ข้อมูลกับนาซี ที่อยู่แอนน์ แฟรงค์ เด็กหญิงชาวยิว เจ้าของไดอารี่วัย 15 ปีชื่อดัง ช็อกว่าพ่ออาจจะรู้เรื่องด้วย เป็นเรื่องจริงของเอเจนซี่แอนน์ แฟรงค์ เด็กหญิงชาวยิววัย 15 ปี ที่โด่งดังไปทั่วโลก ผ่านไดอารี่ที่เธอได้แอบบันทึกไว้ ก่อนจะจบชีวิตลงในค่ายกักกันนาซี สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทีมสอบสวนพิเศษเปิดเผยชื่อคนทรยศเมื่อ 77 ปีก่อน เป็นทนายรับรองเอกสารชาวยิวในเมืองอัมสเตอร์ดัม แต่ที่ช็อกไปกว่านั้นคือ พ่อของเธออาจจะรู้เรื่องด้วย BBC สื่ออังกฤษรายงานว่า ทีมสืบสวนพิเศษประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์และสาขาอื่นอีก รวมไปถึงอดีตเจ้าหน้าที่ FBI สหรัฐ ประสบความสำเร็จสามารถหาตัวบุคคลที่ทรยศต่อเด็กหญิงชาวยิวแอนน์ แฟรงค์ วัย 15 ปี และครอบครัวของเธอให้กับกองทัพนาซีในขณะนั้น คดีนี้ใช้เวลา 6 ปีในการสอบสวน มีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าช่วย เช่น อัลกอริทึมของคอมพิวเตอร์ เพื่อค้นหาความเชื่อมโยงระหว่างบุคคลจำนวนมาก ใช้แรงงานมนุษย์จะต้องใช้เวลาหลายพันชั่วโมงจึงจะประสบความสำเร็จ อาร์โนลด์ แวนเดนเบิร์ก ถูกทีมสืบสวนพิเศษประกาศว่าเป็นบุคคลที่ทรยศต่อแอนน์ แฟรงค์ และเขาเป็นสมาชิกสภาชาวยิวในเมืองอัมสเตอร์ดัม หน่วยงานที่บังคับใช้นโยบายนาซีในชุมชนยิว แต่องค์การนี้ถูกยุบไปในปี 1943 และสมาชิกขององค์กรถูกส่งเข้าค่ายกักกัน เดอะซันรายงานว่าแปลกใจที่ผู้ที่หักหลังแอนน์ แฟรงค์ไม่ใช่นาซี แต่เป็นชาวยิวที่ต้องการจะช่วยครอบครัวของตัวเองให้พ้นจากเงื้อมมือของนาซี เขามีอาชีพเป็นทนายรับรองเอกสาร ซึ่งในเวลานี้เชื่อว่าบุคคลนี้เป็นผู้ที่ให้ข้อมูลกับหน่วย SS ถึงที่อยู่ของแอนน์ แฟรงค์และครอบครัว ซึ่งซ่อนตัวมาร่วม 2 ปีในเมืองอัมสเตอร์ดัม BBC รายงานว่า ทีมสืบสวนพิเศษค้นพบว่าขณะที่สมาชิกชาวยิวคนอื่นเนี่ยถูกส่งไปยังค่ายกักกัน แต่พบว่าแวนเดนเบิร์กเท่านั้นที่ได้รับการยกเว้น และสามารถใช้ชีวิตตามปกติในเมืองอัมสเตอร์ดัม มีอีกข้อบ่งชี้ว่าสมาชิกสภาชาวยิวผู้นี้ได้แอบป้อนข้อมูลลับให้กองทัพนาซีด้วย เจ้าหน้าที่ FBI กล่าวว่าเมื่อแวนเดนเบิร์กสูญเสียข้อมูลทั้งหมด และไม่มีข้อมูลแล้ว เขาก็เลยต้องป้อนข้อมูลที่มีคุณค่าให้พวกนาซีแทน เพื่อว่าแลกกับการปล่อยตัวเขาและครอบครัว ให้อยู่ได้อย่างปลอดภัยในเวลานั้น อ้างอิงจากเดอะซันพบว่าเวนเดนเบิร์กเป็น1ใน7ของทนายรับรองเอกสารชาวยิวในเมืองอัมสเตอร์ดัมก่อนสงคราม และพบว่าเขาและภรรยาออกุสเตอร์มีลูกสาวฝาแฝดคือเอมมาและเฮสเทอร์ และยังมีลูกคนเล็ก ชื่อแอนมารี ซึ่งมีอายุเท่ากับแอนน์ แฟรงค์วัย 15 ปี เจ้าของผลงานบันทึกลับของแอนน์ แฟรงค์ หลังจากที่เยอรมันบุกอัมสเตอร์ดัม เวนเดนเบิร์กเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งสภาชาวยิวที่มีหน้าที่ตัดสินว่าจะส่งชาวยิวคนใดไปสถานกักกัน และต้องประชุมสัปดาห์ละครั้ง กับหน่วยข่าวกรองของกองทัพนาซี ทีมงานพยายามอย่างหนักในการเปิดเผย ที่มีการบ่งชี้ว่าชาวยิวอีกคนเป็นผู้ทรยศ แต่ทว่ายังมีหลักฐานปรากฏอาจจะช็อกโลก เพราะว่าพ่อของแอนน์ แฟรงค์เจ้าของไดอารี่นั้นอาจจะรู้เรื่องแต่เก็บไว้เป็นความลับ ทีมสอบสวนก่อนหน้านี้มีการระบุถึงบุคคลปริศนาที่ส่งไปยังพ่อของแอนน์ แฟรงค์ระบุว่า อาร์โนลด์ เวนเดนเบิร์กเป็นคนที่ทรยศต่อครอบครัว บางที่บอกว่าที่เขาไม่เปิดเผยเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องยิ่งลุกลาม แต่เราก็ต้องตระหนักความจริงที่ว่าเวนเดนเบิร์กเป็นชาวยิว ที่หมายความว่าพวกเขาถูกนาซีวางไว้ในสถานะที่ไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ และทำทุกอย่างเพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง สุดท้ายเวนเดนเบิร์กเสียชีวิตในปี 1950 พิพิธภัณฑ์บ้านแอนน์ แฟรงค์ซึ่งตั้งอยู่ที่เวสเตอร์มาร์ทในเมืองอัมสเตอร์ดัมกล่าวแสดงความชื่นชมในการค้นพบทีมสอบสวนผ่านแถลงการณ์ พบว่าข้อมูลใหม่มีประโยชน์ กับสมมติฐานเดิมมาก อย่างไรก็ตามพิพิธภัณฑ์บ้านแอนน์ แฟรงค์กล่าวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงในการสืบสวน แต่ได้อนุญาตให้ทีมสืบสวนใช้ข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมไว้ในพิพิธภัณฑ์เท่านั้น นี่ก็เป็นข้อมูลใหม่เกี่ยวกับแอนน์ แฟรงค์ที่ โลกเพิ่งค้นพบเลยนะคะ ถ้าชอบช่วยกด1ไลค์ เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วย แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ